สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับแบบชื่อว่า Close Your Eye ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ก็ ก็ไม่รู้นะครับ อย่าปิดตาของคุณนานเกินไป อย่าสแปมมัน จะข้ามอัตโนมัติหากใช้เวลานาน
Yo, can you hear me? You've been trapped by a demon that will cause you to hallucinate.
สามารถ ได้ยินฉันใช่ไหมถูกติดอยู่ในปีศาจที่ทำให้คุณมีอาการ
Every time you see something weird, just close your eyes and open it again.
โอ้โหภาพ ภาพออกจะเบอร์
The demon cannot attack in the morning, so do your best to survive until six A M
เบอร์ หรือกูเบอร์เอง ไม่รู้ อันนี้ให้ทำอะไรก็ไม่รู้นะ เพิ่งมาเล่น ปีศาจจะไม่สามารถหกโมง ก็คือเอาชีวิตรอดเหรอ หรือว่าอะไรวะ ไม่เข้าใจ โอ้ อะไรอะ เอาแล้ว ตามเพื่อนไปกลัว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  ตามเพื่อน เราต้องตามเพื่อนนะครับ เราต้องตามเพื่อน ระดับภัยคุกคามปานกลาง เอาแล้ว อ๋อ เอาชีวิตรอดจนถึง หกโมงเหรอ กูปิดดีกว่า กลัว กูไม่น่าเล่นคนเดียว แล้วต้องทำไงอะ ทำไมนายถอยอะ ถอยทำไมเพื่อน กูไปด้วย ถอยเมื่อไหร่กูไปด้วย เอ้า หู ไม่เป็นตัวดำๆขี้ก้าง โอเค ไม่มีอะไร เอ้า เห็นไหม เห็นไหมครับ อะไรมันให้ไปซ่อมอะไรอะ ซ่อมนู่นเหรอ ต้องไปซ่อมวะ เฮ้ยเหี้ยแล้วตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอเค ไม่มี โอ้ ชิต เอ้ย ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นี่หว่า โอ้ ชิล ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เลย อย่างนี้ต้องโชว์โหด แล้วเสียงอะไรวะ โอเค กูไม่ไปดีกว่า กูปิดแล้ว โอ้โห น่า ไอ้ดิดวิน มึงวินไหม โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ย แล้วเราจะไม่ทำอะไรเลยปะ อ๋อ ถ้าเพื่อน เพื่อนไปซ่อมแล้วเหรอ อุ้ย เพื่อนไม่กลัว แต่กูกลัว เสียงอะไรวะ
Huh?
โอ้ the fuck เอ้าเพื่อนหายไปไหนหมด เหลือแค่เบคอน แล้วไอ้นั่นหาย โย่ bro เพื่อนหายไปไหนอะแล้วตู้เย็นกูทำไมอยู่ตรงนี้อะ โย่ อู้ ไอ้เหี้ย ตรงหน้ากูเลย อยู่ๆก็วิ่งมา เอาเป็นว่าแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่นะ ไม่น่ากลัวเลยอะ เสียงอะไรวะ ไม่น่ากลัว แต่กูปิดตาละ เอ้า เพื่อนกูแตก แล้วถ้ากูแตกกูทำไง กูปิดตา ไม่มีภารกิจอะไรให้ทำเลยอะ มันไม่มีอะไรเลย เราก็แค่เดินไปเรื่อยๆ แค่นั้น ทากูส หัวคน ว้าว น่ากลัวจังเลยอะ เอ้ยบอกน่ากลัวจังเลย แต่ไม่เดินไปไหนเลยอะ ไม่ค่อยมีอะไรเลย น่าจะมีภารกิจอะไรให้ทำนะ มันจะได้สนุกกว่านี้ โอ้อันนี้น่ากลัวเองแหละ โอ้ย มันเดินมาแล้ว ขี้ก้าง เดินมาแล้ว กูปิดตาแค่นั้นแหละ อะไรข้างหลังอะไร โอ้ ไม่มีหรอก เธอเจอนะ อืม ถ้ามีเสียงอะไรวะ นี่เสียงไหม อืม nice มีเดินตก มันเดินตก สุดยอด ยิ่งมืดยิ่งน่ากลัวป่ะหรือว่าอะไร โอ้ มันอะไรอ่ะ บั๊กแหละเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ประมาณตีห้ายี่สิบห้าก็ ทีนี้เดี๋ยวก็จะหกโมงเช้าแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็แค่ มันให้ไปซ่อน ทำไมตอนกูอธิบายมันชอบโผล่มาวะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากผีลูกตาเดียวที่เดินมา แล้วก็หมีโง่ๆเดินมาหนึ่งตัว แล้วก็ ไม่มีอะไรเลยแค่นั้นเลย นอกแล้วก็มีกำแพง เอียงเอียง เราแค่มองมันก็แค่นั้น พอมองเห็นมันปุ๊บก็กดปิดตา แล้วก็มันก็จะหายไป เป็นแมปที่เข้าใจง่าย แล้วก็ไม่ยาก เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย กูไม่ได้พูดเลย อยู่ๆโผล่มาจากไหน เราไปแค่สี่สิบสี่ดีถึงจะดีผมพูดเสียงไม่รู้ไม่เดียวเดียวทำแล้วทำแล้ว เก่งมาก กว่าแค่ทำเรื่องนี้ อ้าวกูไปงั้น เนี่ยไปได้เลยแก้ไงไปได้ ต้องทำอะไรก่อนว่าเราแก้ไขความผิดปกติ แก้ไขเบอร์ แก้ไขเบอร์ไม่ต่อแก้ไขความผิดปกติไม่แก้อะไร โอเคน่าจะบั๊กแหละ